ได้เวลารู้ฟ้าทันฝนสวัสดีวันศุกร์หันษาครับพ่อพ่อแม่แม่วันนี้ฝนสาอุดฟ้าเปิดแดดรำไรลำไรในช่วงครึ่งเช้าอุ้ยดีดีนะครับไปครับพ่อพ่อแม่แม่ผมจะพาไปรับวิตามินแดดกันที่ทะเลโอ้ แบบนี้นี่เลยน้องคนนี้ก็ไปด้วยโอ้พอเห็นทะเลปั๊บคลานพุ่งลงสู่ทะเลอุ้ยน่ารักเกินปุยมุย โอ้ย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 ที่เห็นกระดึบกระดึบกระดึบนั่นไม่ใช่เต่าตะนุนะครับพ่อพ่อแม่แม่นั่นคนชื่อว่าน้องฉลามฉลามมันชอบงับคุณส่วนผมนั้นชอบทะเลงับ กำลังดังเลยครับพ่อพ่อแม่แม่เพลงนี้ดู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 กระดึบกระดึบมุ่งหน้าลงสู่ทะเลอันไกลโพ้นโอ้ยหลายคนลุ้นจะไปได้แค่ไหนโอ้โหสุดท้ายถึงริมชายคลื่นเลยครับแหม เก่งจริงอะไรจริงนะครับคุณแม่บอกว่าเจอทะเลเป็นไม่ได้ครับโอ้โหทำแบบนี้ทุกครั้งไปเลยนะครับสงสัยโอ้โหพ่อพ่อแม่แม่เชื่อไหมครับว่าคลิปนี้เนี่ยมีคนเข้าไปดูถึง3 ล้านวิว เยอะมากเพราะว่ามันน่ารักมากจริงๆนะครับส่วนนี้ก็มากเหมือนกันฝนตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปจะตกหนักมากเลยนะครับเพราะว่าปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนรุนแรงเพิ่มมากเกินตั้งแต่บ่ายเย็นยันค่ำนู่นเลยนะครับจุดไหนที่ฝนตกหนักเนี่ยโอ้โหต้องเตรียมความพร้อมรับมือกันให้ดีด้วยนะครับแต่วันนี้ใจร่มๆก่อนนะครับไฮไลท์อากาศในวันนี้พื้นที่ทางภาคเหนือนะครับหลังเที่ยงเป็นต้นไปในช่วงบ่ายๆนะครับมีโอกาสเกิดฝนตกได้ที่เชียงใหม่เชียงรายพะเยาแล้วก็จังหวัดตากนะครับทีนี้ทางภาคกลาง4 โมงเย็นป้าฝนมาเลยที่กำแพงเพชรนครสวรรค์อุทัยธานีและชัยนาท6 โมงเย็นระวังให้ดีนะครับเพราะว่ามีฝนถล่มหนักที่สิงห์บุรีลพบุรีอ่างทองในพื้นที่อำเภอเมืองชัยโยวิเศษชัยชาญป่าโมกรอยต่อกับอยุธยาในพื้นที่อำเภอบ้านแพรกมหาราชบางปะหันบางบานนครหลวงเสนาบางไทรในพื้นที่อำเภอเมืองและบางปะอินด้วยนะครับอยู่สุพรรณอยู่สระบุรีและเพชรบูรณ์ก็มีโอกาสเกิดฝนตกได้สักบ่ายสองครับพ่อพ่อแม่แม่นี่อยู่ริมชายฝั่งทะเลเมื่อกี้พาไปรับวิตามินแดดใช่ไหมครับโอ้ตกบ่ายไม่ได้แล้วนะครับแถวระยองจันทบุรีและจังหวัดตราดมีโอกาสเกิดฝนตกได้แต่พอเย็นยำปุ๊บ5-6 โมงเย็นแถวฉะเชิงเทรานครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฝนตกได้เลยนะครับลามมาที่อีสานใต้นะโอ้ที่ชัยภูมิโคราชบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษยโสธรอุบลราชธานีอำนาจเจริญช่วงบ่ายถึงเย็นมีโอกาสเกิดฝนตกได้แต่พอดึกๆโอ้ดึกๆนะนี่หลับนอนกันแล้วโอ้อยู่แถวขอนแก่นมหาสารคามร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์หนองบัวลำพูเลย โดยเฉพาะที่อุดรธานีที่อำเภอหนองหานประจักษ์ศิลปาคมอยู่สกลนครวานนนิวาสและพื้นที่อำเภอเมืองอยู่มุกดาหารนครพนมหนองคายบึงกาฬตั้งแต่บุ่งคล้าไปถึงบุงโขงหลงโอ้โห ฝนตกแน่ตกชัวร์เชื่อผมครับนี่ในพื้นที่ทางภาคใต้เนาะโอ้เย็นๆเหมือนกันสักบ่าย3 โมงชุมพรสุราษฎร์นครศรีสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสนี่ครับมีโอกาสเกิดฝนตกได้อยู่กรุงเทพปริมณฑลเลิกงานปั๊บโอ้โหเอาแล้วเก็บข้าวเก็บของใส่กระเป๋าฝนฟ้าครึ้มมาอย่างแน่นอนตอน4 โมงเย็นพอ6 โมงเย็นปุ๊บโอ้โหทีนี้ถล่มเลยนะครับอย่างกระยานแม่ลงยังไงอย่างนั้นนะฮะที่ปทุมธานีอำเภอสามโคกอำเภอเมืองรังสิตธัญบุรีนะครับที่นครปฐมสมุทรปราการสมุทรสาครสมุทรสงครามแล้วก็ราชบุรีตกแน่ตกเน้นฝนตกหนักขนาดนี้เนี่ยนะครับพ่อพ่อแม่แม่โอ้ยนอกจากน้ำท่วมน้ำหลากน้ำล้นตลิ่งครับกองอำนวยการน้ำแห่งชาติออกประกาศเตือนนะครับให้ระวังระดับน้ำเพิ่มขึ้นอย่างฉับพลันบริเวณแม่น้ำสายหลักแล้วก็ลำน้ำสาขาเตรียมรับมือกันด้วยนะเพราะว่าตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปล้นแน่งานนี้เพราะว่าอีกหลายวันกว่าฝนจะซาเลยนะครับแม่พ่อพ่อแม่แม่ครับวันนี้แคปชั่นไม่รู้แต่แคปหมูไม่แน่นะรู้ฟ้าทันฝนตะวันโด่งกับผมทุกวันที่นี่สวัสดีครับ
รู้ข่าวไวเข้าใจง่ายกด Subscribe ข่าวช่อง8